ค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันวันนี้ป้าพรจะพามาทำ มาใช้ดีกว่านะคะมาใช้เกี่ยวกับสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ คือทุกคนต้องโหลดแอป เป๋าตังแล้วนะคะแล้วก็อัปเดตต้องให้เรียบร้อยนะคะต้องอัปเดตด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ จ้านะมันจะขึ้นแบบนี้หลังจากอัปเดตแล้วนะคะ คราวนี้เสร็จแล้วขั้นตอนทำก็คือเปิดหน้าเป๋าตังมานะคะ
ต้องเติมตังเข้า wallet ก่อน
เติมตังเข้า wallet ก่อนสีเขียวๆนะคะ
แล้วก็กดธนาคารอะไรก็ว่าไป
ไปแบงก์ไหนก็ว่าไปนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ
มันจะมีรหัสอันนี้ให้กดคัดลอกได้เลย
มีรหัสนะคะ
สมมติถ้าเป็นกรุงไทยก็เข้าแอปตรงนี้ได้เลย
เป็นกรุงไทยก็เข้าแอปกรุงไทยนะคะมีขั้นตอนบอกเรานะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่มันจะมีขั้นตอนบอก อันนี้เราเติมแล้ว
ค่ะ
เติมมา100ก็จะขึ้น 100 ตรงนี้
เติมมา100มันจะขึ้น 100เติมเท่าไหร่ก็ได้นะคะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเติมเยอะๆทีเดียวนะคะเติมทุกวันก็ได้วันละ100 200อะไรแล้วแต่เราว่าเราจะใช้วันนั้นเท่าไหร่นะคะ แล้วงานต่อไปนะคะ
กดใช้สิทธิ์ นี่เราสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ไหม
เราสั่งของแล้วใช้สิทธิ์
กี่บาทของ
กี่บาทนะเจ๊เป้า
80 บาท
80 บาทสมมติว่าแล้วเราซื้อของ80 บาทนะคะ
ก็กดสแกนตรงนี้
กดสแกนค่ะ
ไปสแกนที่เครื่อง
โอเคแล้วเดี๋ยวไปสแกนค่ะ โอเคเดี๋ยวเราซื้อของเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวก็ร้านค้าเขาก็จะเปิด
อ่ะสแกน
ร้านค้าเขาก็จะเปิดปุ๊บเปิดนะคะเอาโอเคสแกนบาร์โค้ดของร้านค้านะคะ
อ่ะสแกนปึ๊บ อ๋อ
สแกนบาร์โค้ดของร้านค้า
อ่ะ แล้วไงกดยืนยันใช่ปะ
ใช่
แล้วก็กดยืนยัน สแกนบาร์โค้ดของร้านค้าแล้วก็กดยืนยันเสร็จแล้วทำไงต่อเดี๋ยวดูนะคะแป๊บหนึ่ง
ขออภัยค่ะกำลังปรับปรุงขออภัยค่ะกำลังปรับปรุงระบบประสิทธิภาพของ
เอา
กรุณารอใหม่ภายหลังค่ะ เอาใหม่
ไอ้ของหนูได้แล้วนะ
เข้าแล้วใช่ไหม
ใช่เนี่ยใช่ปะชื่อพี่ปะ
ใช่แต่ว่ายังเงินเข้ายัง
เดี๋ยว
มันบันทึกภาพแล้วเรียบร้อย
โอเคถ้าสแกนแล้วนะคะของเราเนี่ยมันจะโดนบันทึกภาพแล้วนะคะว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่นะคะ
มนพี่ต้อมเกี๊ยวไว้มานี่หน่อย เร็วเข้า
วันนี้วันแรกค่ะคุณผู้ชมสนุกสนานเรามาทดลองวิธีการใช้นะคะว่าใช้ยังไงนะคะเราก็ไม่เคยใช้
เงินมายังแต่ว่าที่หนูไม่ขึ้น
โอเคเดี๋ยวรอกันก่อนนะคะ
เงินไปแล้วเหลือ 60แล้ว
เงินไปแล้วเงินไปแล้ว
เหลือ60แล้ว
เงินไปแล้ว
เหลือ 110 บาทแล้ว
โอเค
โอเคเข้าแล้วใช่ปะ เข้าอย่าง
เมื่อกี้เนี่ยถูกแล้ว 200
ถูกแล้ว
อ๋อเข้าแล้วอ้าว
คราวนี้เดี๋ยวนะคะก็คือ
มียอดบอกด้วยนะ
เดี๋ยวร้านค้าเขาก็จะได้ตังค์จากเราไปแล้วเอาเงินเก่าเขามีอยู่
อันนี้เงินเก่า รอ 200 ถูกแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ค่ะร้านค้าเข้าแล้วนะคะก็คือหมายความ
ค่ะ
ของลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้
ว่าคุณผู้ชม ของลูกค้า
เมื่อกี้มัน 214
ของลูกค้าของเราก็คือไอ้เป๋าตังอ่ะเรามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเป๋าตุงร้านค้าเขาก็จะได้เงินไป แต่คราวนี้มันมีปัญหาที่ทุกคนสงสัยว่าทำยังไงก็คือ เราเติมเงินเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อของเราต้องจ่ายจำนวนเต็มนะคะคุณผู้ชมแล้วก็
แต่เขาจะหักจากตรงนี้ครึ่งหนึ่งตรงนี้ครึ่งหนึ่ง
เขา
เพราะว่ามันรวมเงินเก่า
จะไปหัก ในเป๋าตังครึ่งหนึ่งแล้วก็เงินในบัญชีเราครึ่งหนึ่งเขาจะหักให้เองอัตโนมัตินะคะ
ใน wallet ที่เราเติมไปอ่ะ
แล้วก็
เรามีหน้าที่แค่สแกน QR code ที่เขาอย่างเดียวเราไม่ต้องกดตังอะไรเลย
เรามี เราไม่ต้องกดตังอะไรเลย เพียงแต่ว่า ในบัญชีเราต้องมีเงินอยู่นะคะ คุณผู้ชม มีเงินอยู่ พร้อมที่จะใช้งานนะคะ ก็คือเวลาเราซื้อของก็คือเขาจะไปหักเงินในบัญชีเราครึ่งหนึ่งรัฐบาลให้วันละ150เนี่ยเขาก็จะหักอีกครึ่งหนึ่งอย่างวันนี้เราซื้อของ80 บาทเขาก็จะจ่ายหักตังในบัญชีเรา40แล้วก็ไปหักจากรัฐบาลที่ให้เรา150นะอีก40เป็น80 บาท คุณผู้ชมไม่สงสัยไม่งง
ก็ถ้าเกิดว่าวัน หนึ่งหนึ่งอ่ะถ้าเราจะใช้เงินรัฐ150เราก็ต้องเติมเข้า wallet เรา150เราจะใช้ได้เต็มไง
ถ้าเรา จะใช้ 100ถ้าเราใช้300เราต้องมีเงิน
ก็เท่ากับวันละ300 ถ้า
ในกระเป๋าตังเราเนี่ย
150
150 แล้วก็
ก็รัฐ 150เรา 150
ของรัฐอีก 150ของเรา150รัฐ150ก็คือเท่ากับวันละ300นะ
อืม
โอเคนะคะ ไม่งงนะคะ ไม่สงสัยนะคะ วันนี้เรามาใช้ทดลองเป็นวันแรก เราก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันเราลองดูโอเค สรุปว่ารู้เรื่องแล้วนะคะ รู้เรื่องแล้ว โอเคนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ